มาซื้อมาอะไรนะได้
แต่แต่แต่ดูร้านตัดผม
อ๋อ มีร้านตัดผมอยู่ตรงนี้ เพิ่งเห็น
เห็นว่ามีร้านตัดผมตรงนี้
โอ้ย
เอาก็อย่าตัดเสริมรอเสริมรอ
ช่างทิม
โอ้เลือกทรงเลยนะ
หืม
ทรงเลย
ไม่แพงด้วยแปดสิบบาท
โอ้มาลายสวยมากวันแม่นะพรุ่งนี้
พี่จองไว้จองไว้
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลวันแม่ ร้านเขาก็จะมีดอกไม้นะฮะมีพวงมาลัย มารอต้อนรับลูกค้าย่านี่ตรงนี้ดูดิ นี่
ยายนี่
ดูดิ
ยายนี่
สวัสดีครับ
ย่า
โอ้อันนี้แบบเทียมแบบเทียม
ครับ
เตรียมด้วยเตรียมแบบจริง
หึ
เป็นงานศิลปะอยู่เนี่ยนะ
มิวมิว
เขาวาดรูป
อืม
ไม่มีแบบแล้ววาดรูป
คุณยายมาเอง
ยายทำปกยายทำปก
สวัสดีครับ
โอ้อันนี้บอกใส่ถุงไว้แล้ววะ
พอดีเราจองไว้แล้ว
เสีย
โทรมาสั่งไว้แล้ว
อืมยิ้มยิ้ม
สามร้อย
พวงละร้อยครับ
นี่เป็นมาลัยกรพี่มาลัยกรดอกมะลิอันนี้เป็นดอกมะลิ นี่เป็นดอก ขอบคุณครับอ่ะพวกเราไม่เอาเหรอจ้าที่ไม่เอาไปให้ลูกสาวจะบอก
อืม
มีแต่ลูกเราจะให้ค่อยลุง
ย่า
เพราะว่าค่อยเป็นแม่ค่อยไม่ได้เป็น
ย่า
ซื้อให้
ลูก
ย่า
ลูกสาวไปเซอร์ไพรส์ลูกสาว
ย่าซื้อไปให้แอน ให้แอนไหว้ย่าเออ
เออ เออ
ไม่ว่าก็ยาเส
เซอร์ไพรส์ เออย่าก็ร้องไห้เซอร์ไพรส์
เออซื้อหน่อยซื้อหน่อย
เออเจอไรลูก
เจ้าก็บอกอย่างนี้
แกน่าจะซื้อมาแล้วมั้ง
ไม่เจ้า
ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
เจ้าก็กระซิบบอกแอมบอกมึงมีไว้กูบ่
เอาคลิปบ่ลุงว่าเอาคลิปบ่
เออเจ้าก็บอก
มันอยากหัวนะพวกนี้แก้วเขาหัวตัว
เจ้าเจ้าก็ส่งซิกไง นี่นี่นี่ กันซื้อมาเฮ้อแล้วนี่
ก็ลืมมาซื้อแล้ว
เออ จะแม่นบอก
ก่อนถ่ายคลิปใช่ไหม
เจ้าก็บอกนี่ เออ กันซื้อมาเฮ้อนี่
ก่อนถ่ายคลิปเอ็นเอ็นเอ็นก่อน
ก็คุยกันก่อน
กัน
วะ
เออ กันจะได้คลิป กันจะได้คลิป
โอ้ย
ดูยายหัวเราะเลย
ยายหัวเราะ
ยายหัวเราะถูกใจเลย
เอาบอก
บอ
เอาซื้อได้ไหมเอาไปลูกสาวน่ะ
เออ เดี๋ยวซื้อมามันซื้อมาแล้วก็มีจัก
แม่นบอโอ้
อ่
มีจักอยู่ว่า
เข้าข้าง
า
มันแหม่
ลูกสาวอีกแล้วเข้าข้างตัวเองอีกแล้ว
เอาแล้วก็ไป
เอาพี่แอนล่ะ
ฮะ
ลูกสาวทั้งสองคนไม่ซื้อไปให้ลูกสาวบ้างล่ะ
อ่า
ยัง
นะลุงลุง
ไม่เป็นไร
ลุง
อันนี้ก็โดน นี่สองคนเลย
สองพวงเลย
หนัก นะ
สองพวงเลยแอน
เอาก็จ่ายเขาสินี่ไม่ได้แพงเท่าไหร่ครับนี่
เขา เขาเขายังไม่เอามาเลยลุง
ฮะ
ตังค์ที่เขาไปยังเอามาเลย
อ้าว
อ่ะลุงมาก่อน
เมื่อวันนี้เขาไหลเขาอะไรเขา
เออ
เอาตังค์ไปตั้งห้าร้อยด้วยนะ
อืม
ไม่เขาเอาแบ่งพันไปเลย
พอลำเสร็จเอาไปห้าร้อยไปดู
เขาเอาแบ่งพันไปเลยลุง อันนั้นพวงเท่าไหร่นะไอ้ชุ
จะซื้อให้ลูกหรือเปล่าหรือว่า
ร้อยเดียวอ่ะร้อยเดียวเอาเอาร้อยเดียวลุงร้อยเดียว
เจ้าจะซื้อให้ลูกหรือเปล่า
ใช่ใช่
มีเลยซื้อให้ลูกไปไหว้แม่มีแต่ลูกมาซื้อมาไป
อ๋อที่นั่นไม่ไม่ไม่ค่อยมี
ไปไหว้แม่ อ๋อ
ไปที่นั่นไม่ค่อยมี
ก็เลยซื้อให้ลูก
ทำไมซื้อเดียวล่ะลูกสองคนอ่ะ
อ่ะลูกสองคนอ่ะอ่ะ
อ้าลูกสาวทั้งสองคนซื้อเดียวไม่รู้ว่า
ไหว้ทีเดียวไหว้ทีเดียว
อ่ะ
ไหว้คู่กันนะไหว้คู่กันไหว้
ไปพร้อมกันบอก
ยืมยืมลุงยืมลุง
คู่กัน
อัน
แม่เจ้าของ
อันนี้เป็นบาทกี่บาทนะเขาต้องคืนเราสี่ร้อยนะ
นะ
เขายืมไงเขาต้องคืนเราสี่
อ๋อเขายืม
ยืมยืม
ร้อยนะถ้าไม่มีเราไม่ได้นะเนี่ยนะ
ยืมลุงก่อน
วัดที่กฎหมายบาทสองบาท
ครับ
ต้องเอาสิบบาท
โอ้
เอา
ถ้าเอาบาท
รอรอเล่นครับแม่รอเล่น ครับ
ยายแกมีความสุขนะดูนะแกหัวได้หัวเราะ
ครับ อ่ะขอให้มีความสุขนะครับแม่ครับ
สวัสดีวันแม่ด้วยเด้อขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะจ้ะ
ครับ แรงแรงครับ อ่ะ
แปดสิบห้า
เอาไม่เอาเหรอยาที่นี่เหลืออยู่ร้อยหนึงนี่
แล้วก็ไปตลาด ซื้อของสดต่อ
ให้แอนไหม
ว่าว่าลูกสาวก็ซื้อมาแล้วลุง
ตามไปดูว่าเราจะซื้ออะไรนะ ไปทำกับข้าว
ไปกับหมามันไม่ซื้อหรอกเชื่อค่อยเถอะ
ไปทานที่ นะบ้านปู่ผ่องย่าพานะ
เอามาเอาซื้อไปฝากลูกไหมลูก
เอาเอาจ้า
ขี้เหนียวจริงๆเนาะว่าแกเป็นเลซี่เนาะ
อ่ะได้
เอาเปล่านี่
คำไหนคำนั้นบ่
นี่ฮะได้ได้พวงมาลัยแล้วให้ลูก
เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้
เป็นหยัง
เอาอีกแล้ว
จะไหวจะไป
โดนโดน
เอาอีกแล้ว
ไอ้ไปไป
ซื้อไก่ทอด
ไปซื้อปลากันซื้อปลา
ซื้อไก่ทอดไปฝากลูกสาวเจ้าให้ลูกสาวเจ้าเอาไปบ่ายเจ้าเขาจะว่า
มันละคำละมือ ซื้อมาเลยค่ะ
โอ้ย มันไปกับหมายังไง
วันนี้แอดมินแอนไปไหนนะ พาร็อกกี้อืมไปอาบน้ำไป
ป้า
เอาปะ
กับป้านะครับ
แล้วแต่เจ้า
เอาไหมใครกินโครงไก่บ้าง
ไม่
เอาครับ
จะเอ็มอยากกิน
เอาโครงตัวไหนป่ะจ้าเอาน่องเลยว่าเอาอะไร
เอาโครงเล็กใหญ่ๆก็ได้ครับ
อ๋อ ข้างล่างเลยเหรอ
ชอบกินโครงมันเหรอ
โครงละกี่บาทนะ
ไม่ใช่เขาเอาไปให้อันนั้นบอ
คนก็กินได้
ให้จานี่ละให้จา
คนก็กินได
แล้วพี่เขากินยังไงเขาสับมาเลยเหรอครับ
้
เขาสับให้พี่เอ้ยพี่ลุง
ได้เหรอจ่า
อ๋อหรือ
จะให้
เอาลองสักตัวดิพี่ ไม่เคยเห็นว่าเขากินเห็นแต่จ่าแต่พูดครั้งแรกเนี่ย
มียี่ห้าสามสิบแล้วก็
โอ้ มีหนังไก่ด้วย
เอาเอาสามสิบก็ได้ครับ
สับเป็นชิ้นเลยนะ
โอ้นี่นี่สามห้าดีกว่า
โอเคครับ
เออครับเขาจะเนื้อเยอะ
สับเลยลูกพี่
สับเลยเปล่า
เขาจะให้พี่เขาทำดูว่าเขาทำแบบไหนที่เรากินได้ไหม
อืม
เคยเห็นแต่เขาเอาโครงพวกนี้ไปทำลูกชิ้นไง
อืม
เคยเห็นเขาเอามาทอดให้เรากินแบบนี้ใช่ไหมแต่เขาทำมานานใช่ไหมจ๊ะ
อืม
นานครับหาดใหญ่หาดใหญ่หาดใหญ่
ขายมานานแล้วเนาะ
สับแล้วก็กินกับส้มตำอร่อยครับผม
อ๋อต้องมีส้มตำด้วย
อ๋อ
ข้าวเหนียวร้อน
ก็อร่อยครับ
ไปไปตำส้มตำมาทีนี้
ไปตามบางเยี่ยมเลย
พอป่ะตัวเดียวพอป่ะ
พอครับพอเดี๋ยวไปดูข้างหน้า
เอาไม่เผื่อคนอื่นบ้างเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวจะได้ซื้ออีก
เอาหนังไก่อันหนึ่งครับ
ฮะ
ก็จะไป
เอาอีกตัวหนึ่งพี่เอาอีกตัวหนึ่ง
เอาหนังไก่
ก็จะไปซื้อไอ้ปลาอยู่
เออ อีกตัวหนึ่งก็เท่าไหร่สามสิบห้าหกสิบใช่ไหมสามห้าบวกกันสองอันเป็นหกสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ด
เจ็ดสิบ
อ่า
มันช่วยกันทำมาหากินหน่อยสิ
แล้วก็หนังไก่ถุงหนึ่งเท่าไหร่หนังไก่
เดี๋ยวพ่อค้าลดให้ทำไง
หนังไก่
สิบเก้าสิบครับผม
เรา เราแลกแจกแถม
ทั้งหมดเก้าสิบ
เอาให้ผมร้อยเลยพี่อะไม่ต้องทอนผมร้อยหนึ่ง
เอายังให้ยังกินก็ได้
นี่ยังไง
อย่าไป
ร้อย
ปีก
ไม่พี่เขาเพิ่งเปิดตลาดอย่าไป
อันนี้ อันนี้ใส่รวมหรือว่าแยกครับ
รวมรวมรวม
พี่เขาเพิ่งเปิดตลาดโน่นอ่ะใกล้ๆเขาปิดร้านค่อยมาเหมา
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับไป
อ๋อลุงให้ทิปสิบบาท
เอาไปฝากลูกสาวเจ้าเด้อให้ลูกสาวเจ้าเลี้ยงเจ้าเด้อเดี๋ยวค่อยมาเอาน่อง เดี๋ยวค่อยมาเอาปีกน่องมันเนาะ
อืม
โหแดดเปรี้ยงเลย
แดดออกแล้วไปเลย
เมื่อกี้เราเราออกมามันมีฝนตกแต่ตอนนี้แดดเปรี้ยง
โอ้ผักน่ากินมากเลยอ่ะเสือ
เออ ฝนตกแค่ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ยเราเนี่ย
ถึงบ้านจะป่า
ฝนตกแค่บ้านจะปาดง
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่บางกุลคำไม่มีฝน
โอ้ผักน่ากิน
พี่อะเจพี่ไม่กิน
โหผักเขาทำน่ากินมากเลยย่า
โอ้นี่ไง นี่ไง น้ำอะไรน้ำอะไรดูสิ
อ้าว
ขายน้ำอะไรขายน้ำเปล่าลุงลุงเขาขายน้ำเปล่าลุงลุง
จังน้ำเปล่า
ขยันนะเนี่ย
เอาย่านั่นไงย่า
เออ เดินขายน้ำดูดิขยันเนาะเก่งนะเนี่ย
ขวดเท่าไหร่ลูก
ห้าบาท
ขวดละห้าบาทเองไม่เอาเหรอเรามากัน
อุ้ยห้าบาท
เออเก่งจัง
กี่คนอ่ะ มีตังค์หรือเปล่า
เรามากันสี่คน
มีตังค์เปล่า
เอาก็อยู่ในเขา
โอ้ยจะเป็นจกยาก
มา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 
อืมสักครู่เอาสักครู่
เอาพวกเจ้าเอาก็ห้าคนไงคนละขวดไง
บ่กินบ่เอาบ่เด้อ
ขอซอยซอยกันซอย
น้ำเปล่าไงก็ฝากให้ช่วยเด็กไง
เออซอยเพิ่น
ช่วยนักเรียน ช่วยนักเรียน
แบ่งซ่าบ่มีบ่
เก้าบ่มีได้อลูกเอ้ย
ห้าขวดค่ะมีทั้งหมดกี่คนเอาไปห้าสิบเลยทั้งนั้นอ่ะ
บ่มีได้เงินทอนอยู่ในร้านเนาะ
โอ้ยเขามี เขามีหลายก็เจ้าอีกกระเป๋าเจ้าน่ะเบาเขาอยู่ในคนนั้นกระเป๋าน่ะเอาเตรียมเหรียญนี้ละมาคนคนละขวดละคนละขวดโอ้ยไม่ว่างให้ยาจีถือให้
ก็มีที่หิวใส่
ให้ถือเอาเลยคนละขวด
เดี๋ยวเอาเสื้อขี้เล็โลด
ซื้อห้าบาทจะขอถุงหิ้ว ซื้อของเซเว่นหมดห้าสิบบาทเขายังให้เอาถุงไหมคะ
จากบ้าน
คืนครับไม่อร่อย
อ่ะ
คืนครับไม่อร่อย
นะคะ
อะ
อร่อย
อร่อย อร่อยเป็นไงล่ะ เขาไม่ยอมนะเขาบอกว่าอร่อยอร่อยมันน้ำเปล่าแหละ
มีสักสักบาทลูกเก้าห้าทอนยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าบาททอนเท่าไหร่คะแบงค์ห้าสิบ
ทอนยี่สิบห้าบาทจ้า
ถอนยี่ห้าบาทอะลองดูอะอะช่วยกันคิด ค่อยๆคิดค่อยๆคิด
อืม
ถอนเท่าไหร่คะอันนั้นแบงค์อะไร แบงค์ยี่สิบอ่าเหรียญห้าอีกเหรียญหนึ่งอ่าถ้าเหรียญบาทก็ห้าเหรียญค่ะถูกไหมดีครับ
ไปไปเบิกฟ้าบ่เนี่ย
อันนี้เสือเก้าเหรียญเสือถือฟังถือฟัง
อืม
ไหนเจ้าได้ยัง
มา
หมอก็
ของค่อย
งั้นได้ถือ
การเสือ
อืม
โอ้โรตีโรตี
โรตีใส่ไข่ใส่ไข่
ไม่รู้ว่าปลาเขาสุกหรือยังนะ
เออเอาปลาเผาก่อนเนาะ
อืม ต้องไปรีบไปจองแล้วก็ต้องรออะถ้าถ้าเกิด
นะคะวันนี้ก็
ถ้าเกิดว่าเขายังไม่สุก
วันนี้
เราไปจองไว้ก่อน
ไปไหว้ปู่ไหว้แม่
อันนี้ก้อยยังครับนี่ลาบดุก
กระดูกย่างแล้วก็
โอ้ลาบปลาดุกถุงใส่ครับ
สาม
โอ้ยน้องข่อยก็บ่มีแบ่งย่อยเนาะอย่าจิวันนี้ข่อยไม่ได้ถือแบ่งย่อยมาไหม
เอา นะ
อืม
ก็อย่าอายซื้อได้ทีนี้
กินนี่เหรอ
นะ
นี่ค่ะโอ้จะได้อยู่
เอาแบงค์ร้อยนะ เอาแบงค์ร้อยให้ค่อยเจ้านะ
เขาได้อันทอดอยู่
อายเพิ่นเขาอยากได้เงินน้ำเช้ามีฮอดพันบ่เจ้านะ
นี่
โอ้ยทิมพร้อมมาเนี่ย
ตั้งลนตั้งลน
โอ้ยถามแค่นี้เลยทิมฮอดแบงค์เนาะเจ้าเนาะเอาเอาเจ้าเอาแบงค์พันไปอะเจ้าเป็นหนี้ข่อยแปดร้อยแล้ว
เออ เดี๋ยวค่อยทอนจ้ะ
เอาดิ
ห้า
คนนี้จะเป็นพวกผักผักแจวค่ะ
เจ็ด เก้าพร้อมเลย
เออ
อีกแปดร้อย
เอา เป็นทะเล
อะลุงอะลุงอะ
เป็นทะเลวะ
เป็นนี่เจ้าร้อยหนึ่ง
เป็นห้าสิบบาท เอาห้าสิบบาทพร้อมเท่าไหร่ครับ
เมื่อคำซื้อเยอะมาก
โอ้มีประกบย่างด้วยเนี่ย
เออกบยางพร้อม
เอา
เออ
ข่อยเป็นหนี้เจ้าหรือเจ้าเป็นหนี้ข่อยดิ
คอยเป็นหนี้เจ้าร้อยหนึ่ง
บอก
โอ้ยเนาะ
ครับ
ย่ามีเก้าร้อย
เอาให้ลงตัวเด้อ
ครับ
ไปเก้าร้อยให้เจ้า
เอาให้ลงตัวเด้อ
อ้าวมีปลาสมมาเนี่ยเอา
มกมกไข่ปลาค่ะมกไข่ปลา
อื ม
ทอดปลาแดก โอ้ยาชิ
อ๋อปลา
มกลาบปลาตองอันนี้มก
เจ้าคลัมบ่
ปลาร้าตัวใหญ่
อ๋อ
แล้วเอามาทอดเป็นตัวตัวแบบนี้เลย
กินป่ะ
อ๋อ
ปลาร้าทอด
ทอดปลาแดกกินไหม
เสือไม่กินครับ
เดี๋ยวไม่กินปลาแดกเหรอจ้าล่ะ
ได้หมด ผมได้หมด
ระวังรถนะจ่าระวังได้หมดเลยรถ Fortuner นะ
จ๋าระวังรถนะจ๋า
หมกไฟฟ้าขอบคุณครับ
มกไข่ปลา รถใหญ่ด้วยนะจ๋า
ระวังเด้อระวังเด้อ
เราก็
เอาโอ้โห
ได้นะคะ
ชิมชิมก่อนซื้อใช่ไหมครับเนี่ย
ได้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 สำหรับเจ้า
สำหรับเจ้าอะชิมก่อนซื้อ
เอามาชิมเลยจ้าชิมชิม
อย่าชิม
สำหรับเจ้ากันยังวะ
จ้าชิมก่อนตรงไหนอร่อยครับแม่
อร่อยหมด
เขาเรียกมะม่วงอะไรครับแม่
อร่อยไหมอร่อยหมดเอาเหลือแต่ไม่อร่อย อ่างั้นไม่เอาครับเหลือแต่ไม่อร่อย
อร่อยอร่อยไปหมดแล้ว
อร่อยหมดแล้ว
แม่บอกอร่อยหมดแล้ว
อ้าว อร่อยหมดนั้นเลย
นี่ไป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 ที่อื่นแม่บอกว่าอร่อยหมดแล้วยาชีคนบอก
มาให้หมดหน่อย
เอาเลย
อร่อยหมด ไม่เหลือแล้ว
อย่าแม่
คู่ขาจะไปใส่คู่ว่า
คืออร่อยทุกถุง
เอาชิมชิม
ว่าเอาคู่ขามันนำเดิน
เออ
เอาชิมชิม
อืม เอาชิมชิม
ชิมเลยชิมเลย มันจะเป็นสามรสจ้ะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ เอาชิมชิม
ได้ค่ะ อืม
จ้าชิมดิเอามาก่อนดิชิมชิมหน่วยกล้าตายหน่วยกล้าตาย
อะมันถ่ายรูปมันถ่ายรูป
สวยงาม
โอ้
โอ้ครับครับครับ
แม่แม่แม่ค้ากลางร่มให้เลย
อร่อยป่ะจ้า
ต้องหายน้ำทั้งหาย
ไหนแม่ไหนไหม
โอ้กลางร่มให้ด้วยน่ารักมากเลยนะคะดู
แม่นอกจากอันนี้อันนี้เท่าไหร่นี่
นะคะดู
โอ
อันนี้ยี่สิบ
ให้
้
ให้ชิมด้วย ให้ชิมแล้วก็กางร่มให้ด้วยนะโอ้โหเป็นภาพที่น่ารักมากเลย
หวานหวาน
อ่าภาพแบบนี้ยากแล้วเนี่ย
ครับ ครับผู้บะหมี่แก้วอันนี้นะ
น้ำเดียวน้ำแน่
ถ่ายรูปลำเน่ถ่ายรูปลำเน่เยอะมาก
เอาเลยค่ะหยิบเอาเลย
ขอบคุณค่ะ อุดหนุนทุกร้านตั้งแต่ลงมาจากทางนู้นก็ยังไม่มีร้านไหนที่จะเดินผ่านเลยนะ
อันนี้ล่ะอันนี้อะไรอันนี้ก็ยี่สิบบ่
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ
ใส่ละแจวใส่แจว
อันนี้ค่ะยิบเอาเลยค่ะอยู่ไหน
เอาเอาถุงเอาถุงนึงเจ้าจะอันไหนเออแจวเอา
อ่ะปลูกหนึ่งเลย
เอา
อันนั้นเพิ่นขายกระปุกหนึ่งเท่าไหร่ครับสิบบาทใช่ไหม
เขาเขาเรียกมะม่วงอะไรอ่ะ
มายี่สี่สิบ
มะม่วงสุก
มะม่วงแก้มะม่วงแก้วปะโอ้ไม่ใช่เนาะ
อ๋อ
สุกแล้ว
ครับ
มะม่วงสามฤดู
ครับแล้วชิมดูชิม
ถามไปดู
มันหวานเลยนะ
ดูอันนี้สามดู
มันหวานมันหวาน
ฤดูบ่หวานบ่
อืมอร่อย อร่อย
จ่าชิมยัง
หอมด้วย หอมด้วย อืม
เอาว่าหมูสเต็กอ่ะจ้า
จ้าแม่ค้าสวยนะเนี่ยแม่ค้าสวยมากเลยอ่ะ
กินทุกอย่าง กินเปล่าจ้า
เออจ้าแม่ค้าสวยนะ
โอ้ยไม่ขายจะไม่
แล้วแต่ลุงแล้วแต่ลุง
ไม่ขายจะไม่มีแฟน
ตับ
แล้วแต่ลุง
ตับย่าง
อ่าจริงๆไม่มีแฟนจริงนะแม่ค้าน่ะ
แล้วแต่ลุงแล้วแต่ลุง
เบาไปเนาะ
เอาก็ไม่มีพัดลมไง ไม่มีพัดลมนะร้านไม่มีพัดลมเออไม่มีแฟนจ้ามาจ้า
อ๋อ
มีตับ
แล้วแต่ลุงแล้วแต่ลุง
อ้าวเดี๋ยวแต่เพชรพวกจ่าจะกินเปล่า
อะไรอย่าง
เอาดิช่วยเขาหน่อย
เอาต้นไม้บอกเอาต้นไม้แล้วแต่แล้วแต่ครับ
เอากี่ไม้
ถามย่าหน่อยถามย่าหน่อย
เอากี่ไม้ เอากี่ไม้
เออก็เอาผสมผสมกันนะนะนั่นน่ะ
เอาเลือกกี่ไม้ยาก
เออทำย่านะทำย่านะ
อืม
จ่ายเองเด้อเจ้าเด้อจ่ายไปไปรับไป
เพราะว่าบ่ย่า ย่าเพิ่งกินคาลัมย่าเพิ่งกินคาลัม
อาจารย์ที่จ่ายได้ยัง
ไม้เท่าเลยค่ะเนี่ยนะไม้ละ
นั่น
โอ้ห้าบาทเอง โอ้
ไม้ละห้าบาทเอง
ถูกเนาะ
ไม้ละห้าบาทถูกจังเลยอ่ะ เออ ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย
เออ ซื้อไปฝากฟางสิ
ครับบ่แม่นไม้ละห้าบาท
เออเออเออ
เจ้าจะไปท่วงเอานั่นน่ะ
ตับก็ห้า
อันนี้
โอ้ตับก็ห้า
ดาวก็ห้าบาท
แล้วจะได้อะไรครับเนี่ย
เออ
เออ ก็ขายถูกเนาะ
ถูกเนาะนึกว่าจะไม้ละสิบต้นเนี่ย
เอาดิ เอาดิครับดิ
จะมีปีกกับแหนมไม้ละสิบค่ะนอกนั้นเป็นไม้ละห้า
อ๋อ โอ้ยพ่อพ่อมา
อืม ตรงนั้นแหละย่าอร่อยนั่นน่ะ
เอาพ่อมาเลย
นั่นแหละ นั่นแหละ เออ
คุยไปคุยมาพ่อมา
สามห้าห้าสิบบาท
อะไร
ไม้ละห้าบาท ทั้งหมดกี่ไม้สิบ
สิบสองไม้
ไม้ละห้าบาท
สองไม้ห้าสิบ
สิบสองไม้หกสิบ
หกสิบ
ไม้ละห้า
ผู้พองผู้พอง
สองกินกินอะไรครับสองกินเท่าไหร่ครับพ่อ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทไปะเราไปร้านอื่นเก้าสิบบาท มากี่ชั่วโมงพ่อเนี่ย
สามสี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมง
ป๊อดไม่ธรรมดา
มาจะบาย
จะเข้าเนื้อ
โอ้ดูดิมันนุ่มมากเลยนะ มีดลงแบบนิดเดียวเองอะหลุดแล้วน่ะ
ไอ้
โอ้
ทำไงปู่พองจะกินเหลือเนี่ย
โอ้ของเยอะมาก ยังไม่ได้ปลาเนี่ย
ยังไม่ถึงร้านปลาเลย
ยาชีโทรสั่ง โทรบอกป้าแตนรีบกลับมานะมีกับข้าวเยอะเลยบอกดิไอแอนด้วย ของชอบไอแอนเยอะเลย
ไปฝากค่ะพี่ก็ได้
เอ้ย บ้านกินครอบครัวใหญ่สิ
อ๋อแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงเนี่ยค่อยโทรบอกไปกลับมาจะมาเดี๋ยวไอ้มืดพามา
บอกไอ้มือขับตรงมานี่เลยบอก
เออ ใช่ใช่
แอนมาจากทำตะกร้าดินมาเนี่ย
ไม่ผ่านสักร้านเลยนะ
เอาไอ้ล็อกกี้มาด้วย
และเดินตลาดบอกป้าแตนมานำนะ
ครับเพิ่นพาไอ้ล็อกกี้ไปบึงกาฬครับไปทำความสะอาด เอาคือมาเก้าสีคือตอนเช้า
รถไหนรถไหน
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ย มีรถให้
ผมนึกว่า
แลกแจก
นึกว่าคิดพิษสะดอกขอบคุณครับผม
หอหมูย่างตลาดอานนท์
อ่ะไม่เป็นไรซื้อเองซื้อเอง
พ่อ คุยกับแม่เด้อเพิ่นลดให้ผมสิบบาท
ร้านโปรโมทร้านเอาโปร
เคลียร์กันเองเหรอ
เจอกันเอง ขอบคุณครับโอ้ยส้มตีนส้มตีน
เอาอีกแล้ว
จากกินตีนไหมจ้า
ถามพี่เสืออะไรถามพี่เสือ
ผมไม่กินเนื้อ
เสือ เสือไม่กินตีนเหรอ
ไม่กิน
ลาไว้ลาดแล้ว
เออโอ้ยถุงยี่สิบบาทเองย่ายี่
สิบสามห้าสิบ
กินอะไร
นะสามถุงห้าสิบ
ครับผม
ครับ มันโอ้ยเกี่ยมเหล่าแก้มเบียร์อีกพ่อ มันที่ได้หยังละพ่อ มันที่ได้ค่ากะลำมันขึ้นนี่บอกถุงละเก้าบาทนั่นน่ะอ่างัวพ่อเองมานี่งัวพ่อเองบอกบ่เลี้ยงงัวเอา เอาแต่ตีนมันมาตาเฮ็ดสมนี่นะ ตั้งใจซื้องัวเอาแต่ตีนเฮ็ดสม
อืม
เอเว่นอยู่ครับ อ๋อ มีใจเย็นพร้อมถุงละยี่สิบอ๋อสามถุงห้าสิบเอ้ายัดให้ผมนะแต่เอาของไปขึ้นรถซะก่อนเด้อจังไม้เด้อซื้อเอาเด้อทุกตลาดเดี๋ยวเพิ่นพอดีเด้อเงินเนี่ยครับขอบคุณครับ
ยังไม่หอดป่า
นี่ ถึงร้านปลาแล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อ่ะถึงร้านปลาแล้วบอกเออน่าจะถึงตั้งนานแล้ว
ถึงแล้ว
ร้านปลาร้านสุดท้าย
ถ้าไม่ถึงก็ ถ้าไม่ถึงก็หมดงบก่อนอ่ะ
ย่าที่บอกเอาบอกข้าวมันไก่นะ
<laughs>
เจ้ากระลำนี่บอก
กินไม่ได้กระหลำ
เบอร์เอาปลามันจะได้กินปลาเนี่ยมันสิเบิร์ดก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ กล้วยปิ้งครับกล้วยปิ้งกล้วยทับกล้วยปิ้งที่จะเอาไว้ยาชิ
เป้าหมายก็คือปลาเผา
ไหนปลาเผาปลาเผาอุ๊ยปลาเผายังไม่สุก
ปลาเผา
โอ้เป้าหมาย
ปลาเผาค่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
อืมคือคือเดินลง
ตายว่าลุงบาทแบบนี้ว่าควัน
ควันควันควัน
ควันเนาะครับ
มันควันค่ะ
สุกแล้วบ่ครับ
ดูแลจ้าจะสุดขา
แม่นบ่แม่นตัวข่อยบ่
ดูแลจ้าเอาจะขายเนาะสุกแล้วค่ะจะสุด
ย่างให้สุกนะครับ
จ้า
ลุงซื้อไปให้ใครนะ
ซื้อไปให้ปู่ผ่องยาพา
ครับผม
อืม
นะมาถึงร้านปลาแล้วนะฮะ หลังจากที่เดินมา
ใช่
เรามาดูเตาเรามาดูที่หน้าเตานี้แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปร้านนี้ต่อ
ครึ่งตลาด
อ๋อจ้ะ
ไปมันมีสองร้านไง
มีสองร้าน เดี๋ยวดูดูหน้าแม่ค้าก่อน
สงสัยถ่านจะลอยตาม
ชุดเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปด
อ๋อแล้วแต่ไซส์
ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปด
แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ไซส์ขนาด
แล้วแต่ขนาด
ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปด ลูกตัวใหญ่นะ อืมร้อยเอาจ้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 า
แล้วแต่ไซส์ของปลาอ๋อ
ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดเราร้อยเท่าไหร่ดี
แล้วก็ตัวใหญ่สุด
ร้อยหกแล้วก็ร้อยแปดค่ะ
โอ้ร้อยแปดตัวใหญ่
อ๋อร้อยแปดตัวใหญ่กว่าร้อยหกเนาะ
นั่นไงนะร้อยแปด
ใช่ไหมลุงร้อยแปดสิบน่าจะใหญ่กว่า
มันคงจะอย่างนั้นละมั้งเขาคงไม่ขายร้อยหกตัวใหญ่กว่าละมั้ง
มาปีนี้จะไม่หล่อ
มาปีนี้คือโหลเทนั่นลุงลุงเ
โอ้ เก่าครับ
แต่ว่าปีว่าหันบ่รอ
ห็นไหมเขาชมแล้วเขาชมแล้ว
คือเก่าครับคือเก่าโอ้ยสงสัยจะขายปลาแห้งอย่างนี้
ได้ซองโลได้หนึ่ง
เอาเอาชุดหนึ่งครับ เอาชุดหนึ่ง
เอาตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ครับซอยเพิ่นแหน่นี่ร้านนี่เพิ่นก็จะขายก็ดีอยู่นี่
เห็นไหม นั่นแม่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 มองหน้าแล้วลุง
เอาชุดหนึ่งนะครับ
ลุงแม่มองหน้าแล้ว
ครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมันปะเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวค่ะแล้วไปเอาเนาะค่ะเนาะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะ
แถมผัก
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมีแถมรอยยิ้มนะคะ
อ่า
โอ้อันนี้ทำไมเกลือเยอะมากเลยอะ
ตัวเท่าไหร่แม่ชุดเท่าไหร่นี่ยังไม่สุกสักตัวเลยไปเรากลับไปรออยู่ที่รถก่อนไม่ต้องรีบนะครับ เอาตัวหนึ่งครับ ชุดอะไรครับแม่
ช่วยซื้อทุกร้าน
ชุดเท่าไหร่ครับอุ้ยร้านนู้นร้อยแปดร้านนี้ร้อยเจ็ดเอาร้อยเจ็ดนี่เลย
แปดตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อครับ
เอาวัยรุ่นมาวัยรุ่นมา
มาของมา
โอ้เขายางผ่านสามรอบแล้วเนี่ย แข่งวัยรุ่นเนี่ย
ไม่กล้าไง เห็นเห็นอยู่
แกงวัยรุ่นมา แกงวัยรุ่นมา
ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย
ถ่ายเลยหนู background เป็นร้านปลาเผาก็ได้
แม่เก้าร้านปลาเผาลูก
ลูกชายให้หน่อยดิมาให้โทรศัพท์ผมไป
โอ้กล้องสวยนะเนี่ย
โอ้ยไอโฟนเนาะซ่อมมึงละ
โอ้ไอโฟนด้วยหนึ่งสอง
เอาเหรอ
สามอีกรูปหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ
เซลฟี่ไหมเซลฟี่ไหม
เก้า
เซลฟี่ไหมจะได้เห็นหน้าตัวเองด้วย
เออเอาเซลฟี่
เอาลุงเขาเซลฟี่ด้วยนะเซลไม่เซล
รอบหน้าก็ได้
เอ๊ะแล้วพี่ก็เกินลงไป
เขินวัยรุ่นเขาจะเขิน เป็นยังไงย่า
ถูกแล้วป่ะแม่
ของกินเยอะเนาะ
ไม่รีบนะเอา
ของกินเยอะมาก
ของกินเยอะมากเลยวันเนี้ย
อืมน่ากินทุกอย่างเลย
เพราะว่าย่าที่ก็ชอบกินตรงหัวมัน
อืม
ให้มันสุกบ่ลุง
จอหัวจอหัว
อ๋อให้สุให้ให้สุกหัว ในในหัวสุกสุกอืม
ไอไอไอตัวที่กำลังหนีไปตัวร้อยแปดสิบบ่ร้อยแปดสิบบ่นี่นะ
โอ้ย่า
อันเนี้ร้อยเจ็ดสิบ
เห็นเนื้อ เห็นเนื้อตรงหัวใหญ่มากเยอะมาก
อันนี้ร้อยแปดสิบ
เขียงใหญ่ด้วยเลย
เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำ
อ่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
คนดัง คนดัง
ฮันนี่ชาแนล
คนดัง คนดัง
ฮะ
คนดัง คนดัง